สวัสดีครับวันนี้มีสมาชิกสอบถามเข้ามานะว่า ขั้นตอนการถอนM-Coin ออกจาก Finexbox มียังไงบ้าง ก่อนอื่นต้องมีค่าแก๊สก่อนครับ ค่าแก๊สเป็นBTC ครับ ค่าแก๊สเป็น BTC นะ ใช้ค่าแก๊ส 0.0004 ตัวแล้วก็ 5 ครับ หรือประมาณสัก 80 บาทนะครับผม ก่อนอื่นผมไม่มี USDT ที่ไปซื้อ BTC ครับ ซื้อไว้แล้วถอนไป 3-4 รอบแล้วเหลือแค่ 0.0002 ไม่พอ เราไปซื้อ ไปขาย M-Coin กันนะ ขายด่วนๆกันเลยเพื่อจะไปซื้อ BTC กันเพื่อจะได้ USDT มาซื้อ BTC กันครับ ไปครับ ไป M-Coin ครับ เข้าไปเหรียญ M-Coin กันแตะตรงเหรียญ M-Coin แล้วก็ กดเข้าไปไม่มี USDT ครับ BTC หมดครับไปขาย M-Coin กันขายด่วนๆแล้วก็ ขายที่ราคาที่เขาตั้งซื้อนี่เลยนี่ครับ จะขาย นี่เขาตั้งซื้อตรงนี้ครับ 0.5000 ทั่วเลยผมกดขาย ก็คืออยากได้ค่าแก๊สนะครับ ค่าโอน จะขายสักประมาณ เท่าไหร่ดีสัก 5 2 4 5 5 M coin นะครับใส่ไป 5 M coin ครับ นี่ครับ พอกดปุ๊บราคาก็จะมาโชว์ตรงนี่ช่องขายอยู่ตรงนี้ ผมจะขาย 5 M coin แก้ไขยอด ใส่ไป5 M coin แล้วก็กดเซล ให้ขายไหม5 M coin เอาขายได้ครับ แล้วก็ออกไปซื้อ BTC กัน ขายเรียบร้อยแล้ว ขายพอไม่อยากขายครับ ขายพอซื้อค่าแก๊สพอ แล้วก็เราจะซื้อ BTC ตรงนี้ แต่เรามากดเข้าตรง USDT นะ กดเข้าตรง USDT กดเข้าไป แล้วก็กดตรง USDT BTC ตรงนี้ครับ มันมี 2 ช่องนะ USDT กับ ETH กับ USDT BTC กดตรง USDT BTC เข้าไปซื้อ เข้าไปซื้อ คือไปแลกจาก USDT เป็น BTC กัน แล้วก็กดซื้อตรงที่เขาตั้งรับนี่ครับ กดซื้อตรงนี้ แล้วก็แตะซื้อปุ๊บช่องนี้แตะเข้าไปแล้วก็ราคาจะมาโชว์ตรงนี้ เรามาอยู่ 2.57 USDT ตรงนี้ นี่ที่เราขายมาเมื่อกี้ มันจะพอไหม ซื้อได้ 0.000003 ครับ เพราะว่าของเก่าผมมีอยู่ 0.002 น่าจะพออยู่ มาแก้ไขตรงนี้ครับ แก้ไขตรง USDT นี่แก้ไขตรงนี้นะ ลบ USDT ที่เราต้องการจะซื้อเป็น 2.57 นะ 2.57 USDT ก็จะได้มา กดเซลไป ถ้าสมมติว่าไม่มีไอ้ BTC ค้างอยู่ก็น่าจะต้องมี USDT นะครับ ประมาณสัก 3.5 ก็ได้ครับ หรือ 4 USDT ครับ เผื่อๆไว้หน่อย เหลือไว้ ถ้ามันเหลือก็เหลือไว้ถอนงวดต่อไปก็ได้ครับ โอเคครับ ซื้อเสร็จเรียบร้อยครับ ไปดู BTC ของเราเพิ่มมาหรือยัง กดตรงอีเมลครับ มาหน้าหลักตรงอีเมลแล้วก็กด มาแล้วครับผม นี่ครับ BTC มาแล้วครับ <laughs> นี่ครับ BTC มาแล้วเป็น 0.03 ตัวแล้วก็ 10 พอสำหรับค่าถอนถอนได้ 2 ครั้งครับ เพราะว่าถอนครั้งหนึ่งมัน 0.0004 ตัวแล้วก็ 5 เนาะ อันนี้ผมมีอยู่ 0.0010 ก็คือนี่ครับ ถอนได้ 2 ครั้ง โอเค แล้วไปถอนกันเลยครับ